ศลสร้างบุญสร้างกุศลเนาะนะวันนี้ทางคณะบรรดาเจ้าภาพประธานฝ่ายสงฆ์หลวงพ่อพระครูวิบูลย์สวัฒกิจ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาชมโรงทานนะครับ ที่วัดดงช้างดีนะครับในงานพิธี
เจ้าคณะตำบลป่าเศร้าเจ้าอาวาสวัดป่าเศร้าพร้อมด้วยพระอาจารย์นี้เรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชีวิตของเรา
เททองหล่อพระพุทธรูปนะครับพระพุทธชินราชที่จะประจำเอาไว้ในพระอุโบสถแห่งวัดดงช้างดีนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้าง
นะมาร่วมหล่อพระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องจากกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในโลก
พูดกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ มากินด้วยกันไหม
อ่า วันนี้ก็คุณโยมพี่สาวโยมวรรณพรเพื่อนยินดีก็ได้เดินทางมาถึงยังสถานลานพิธีแล้วนะขอเจริญพร นะ นะ เรียกว่าวันนี้เป็นวาระมงคลวาระดิถีที่ดีของเรานะ
เดี๋ยวมากินฮะ
เปิดงานโดยกราบนิมนต์พระสงฆ์องค์สมณศักดิ์จำนวนสิบสองรูปนะพระสงฆ์องค์สมณศักดิ์จำนวนสิบสองรูป ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ไปมีพิธีการ ลั่นฆ้องชัยเป็นการประกาศเทวดาให้มารับรู้ให้มาอนุโมทนาว่าบัดนี้วัดดงช้างดีของวัดดงช้างดี นั่นก็คือองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช นะดังนั้นแล้วตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลือก็ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรคณะศรัทธานะ ดังนั้นก็ขอกราบนิมนต์นะ มีเสียงปี่พาทย์และนาฏโพน เมื่อจบพิธีสงฆ์แล้วก็จะเป็นการเชือดชมมโห
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะชมภาพบรรยากาศของโรงทาน ภาพเคลื่อนไหวไปแล้วอันนี้ก็เก็บภาพนะครับ จากที่ต่างๆมาให้ชมกันนะครับที่ เขาร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญในครั้งนี้นะครับทำ อาหารข้าวหวานนะฮะไป จ่ายแจกให้กับ บรรดาญาติสนิทมิตรสหายญาติโยมต่างที่ต่างอำเภอนะฮะไปร่วมงาน นะครับพิธี เททองพระพุทธรูปนะครับที่ วัดดงช้างดีนะครับก็ขอบคุณ เจ้าของภาพทุกภาพนะครับ นะฮะก็ร่วมยินดีด้วยนะครับ กับพี่น้อง ที่ทำบุญกันที่วัดดงช้างดีนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศ นะฮะมาฝากกันนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตั้งหลายวันนะครับ กว่าจะเสร็จสิ้นพิธี เททองพระพุทธรูปนะครับ ก็อันเป็นเสร็จพิธีกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ